กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เป็นคนใจคอกว้างขวาง โอบอ้อมอารี มีไมตรีจิต ผู้คนจึงเรียกเขาว่านายมิตร อยู่มาวันหนึ่ง นายมิตรคิดจะออกท่องเที่ยวไปยังโลกกว้าง เขาจึงตัดสินใจขายสมบัติทั้งหมดของเขา เมื่อได้เงินมาแล้วก็นำไปซื้อม้ามาหนึ่งตัว แล้วเอาเสบียงอาหารและสิ่งของเครื่องใช้ใส่ลงไปในถุงอานม้า ต่อจากนั้นเขาก็ได้สวดสรรเสริญพระอัลเลาะห์แล้วขี่ม้าออกจากบ้านไป นายมิตรออกเดินทางได้ไม่นาน ก็สังเกตเห็นว่ามีใครคนหนึ่งขี่ม้าตามหลังเขามา เขาจึงหยุดม้าคอยให้ชายแปลกหน้าตามมาทัน แล้วเอ่ยปากถามไปว่า ท่านชื่ออะไรหรือ ข้าพเจ้าชื่อศัตรู ชายแปลกหน้าตอบ ใครเป็นผู้ตั้งชื่อให้ท่านอย่างนั้น มิตรถาม พ่อแม่ของข้าพเจ้าเองเป็นผู้ตั้งชื่อให้ แล้วท่านล่ะ ชื่อว่าอะไร ข้าพเจ้าชื่อมิตร เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราสองคนตกลงมาเป็นเพื่อนกันดีไหม และเราจะเดินทางไปด้วยกัน ศัตรูเสนอความเห็น ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะเราก็อยากจะหาเพื่อนร่วมทางอยู่แล้ว มิตรตอบตกลง ต่อจากนั้นทั้งสอง ได้ออกเดินทางมาถึงยังธารน้ำพุแห่งหนึ่ง ซึ่งมีน้ำใสไหลรินและมีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่นขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก พอดีเป็นเวลาเที่ยง ทั้งสองจึงหยุดพักเพื่อกินอาหารกลางวัน ณ ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง โดยศัตรูได้เอ่ยขึ้นว่า ไหนๆ เราก็เป็นเพื่อนร่วมทางกันแล้ว เรามาแบ่งอาหารกันกินเถอะ และเพื่อไม่ให้เสียเวลารื้ออาหารจากถุงอานม้าของข้าพเจ้า ขอเริ่มต้น ด้วยนำเอาอาหารของท่านมากินก่อนแล้วกัน เมื่อกินหมดแล้วจึงมากินอาหารของข้าพเจ้าบ้าง เพื่อนเห็นด้วยไหม ข้าพเจ้าเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย มิตรตอบ พร้อมนำเสบียงอาหารของตนออกมาแบ่งปันให้ศัตรูกินอย่างอิ่มหนำสำราญ เมื่อกินอาหารกันเสร็จแล้ว ทั้งสองคนก็ชวนกันออกเดินทางต่อไป ครั้นถึงเวลาอาหาร มิตรก็นำอาหารของตนออกมาแบ่งกันกินเหมือนเช่นเคย ไม่กี่วันอาหารของมิตรก็หมดลง ตอนนี้ถึงคราวที่ศัตรูจะต้องนำอาหารของตนออกมาให้มิตรกินบ้าง แต่พอถึงเวลากินอาหาร ศัตรูกลับเดินหนีไปกินอาหารตามลำพัง ปล่อยให้มิตรอดอาหารอยู่หลายเวลา จนเขาทนไม่ไหว จึงเอ่ยปากพูดกับศัตรูว่า ศัตรูเพื่อนรัก เราเคยตกลงกันไว้ว่าจะแบ่งอาหารกันกิน เมื่อท่านกินอาหารในส่วนของข้าพเจ้าหมดแล้ว เหตุใดท่านจึงไม่แบ่งอาหารของท่านให้ข้าพเจ้ากินบ้างเล่า เนื่องจากการเดินทางยังต้องใช้เวลาอีกนาน ถ้าข้าพเจ้าแบ่งอาหารให้ท่านกิน ในไม่ช้าอาหารก็หมด แล้วเราก็คงต้องตายกันทั้งคู่ ถ้าข้าพเจ้าเก็บอาหารไว้กินคนเดียว อย่างน้อยข้าพเจ้าก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ศัตรูตอบอย่างไม่อะไรใยดี ถ้าอย่างนั้นเราคงร่วมทางเดินด้วยกันต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ขอให้เราต่างคนต่างไปดีกว่า และขอให้ท่านจงโชคดี มิตรพูด ครั้นพอถึงทางแยก มิตรและศัตรูต่างก็แยกกันไปคนละทาง มิตรขับม้าไปเรื่อยๆ พอตกเวลาเย็นก็มาถึงยังโรงสีร้างแห่งหนึ่ง เขาได้ปล่อยม้าให้ออกไปหากินในทุ่งหญ้า ส่วนตัวของเขาเองได้เดินเข้าไปหาที่หลับที่นอนในโรงสี มิตรเดินหาที่ซุกหัวนอนที่เหมาะๆ เผอิญเขาไปเห็นที่มุมหนึ่ง มีก้อนหินใหญ่วางอยู่ เขาคิดว่าหลังก้อนหินใหญ่นี้คงเป็นที่หลับนอนที่ปลอดภัย คิดแล้วเขาก็เดินเข้าไป พลางเอาถุงอานม้าวางลงหนุนนอนต่างหมอน แล้วก็หลับพร้อยไปอย่างง่ายดาย เพราะความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางนั่นเอง ยามดึกสงัดของคืนวันนั้น ซึ่งเป็นคืนวันเพ็ญ มิตรต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงพูดคุยกันดังก้องมา เขาลุกขึ้นแอบมองจากซอกก้อนหิน ก็เห็นสัตว์สามสหาย มีสิงโต เสือ และสุนัขป่า กำลังพูดคุยกันอยู่ข้างๆ ก้อนหินอีกฟากหนึ่ง โดยสิงโตได้เอ่ยขึ้นว่า ข้าได้กลิ่นมนุษย์ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะกล้าเข้ามาในโรงสีร้างนี้หรอก เสือค้าน ถ้ามีเขาก็ต้องเป็นคนกล้าจริงๆ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่มีผีสิงอยู่ สุนัขป่าเสริม ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่าถึงความลับที่เรารู้สู่กันฟังดีกว่า สิงโตออกความเห็น เสือเห็นด้วยจึงเริ่มเล่าว่า ณโรงสีร้างแห่งนี้มีหนูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันเก็บเหรียญทองคำสะสมไว้มากมาย พอถึงคืนวันเพ็ญมันจะเอาสมบัติเหล่านั้นเกลี่ยไว้บนหลังคา แล้วพากันเต้นรำระบำบนเหรียญนั้นอย่างสนุกสนาน ครั้นรุ่งเช้า พวกมันก็จะช่วยกันขนเหรียญทองเข้าไปเก็บไว้ในรูของมัน ฝ่ายสุนัขป่าได้ยินเสือเล่าเช่นนั้น ก็เล่าบ้างว่า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลจากที่นี่นัก มีคนเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เขามีสมุนไพรซึ่งเป็นรากไม้วิเศษ เมื่อนำมาต้มแล้วนำไปให้แกะของเขากิน ปรากฏว่าแกะทั้งฝูงของเขาอ้วนท้วมสมบูรณ์ดี และข้ารู้มาว่า มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก พระธิดาของพระราชา ประชวรด้วยโรคผอมแห้งแรงน้อย ถ้ารักษาด้วยรากไม้วิเศษนี้ ก็จะหายเป็นปกติ เมื่อฟังความลับของเพื่อนทั้งสองจนจบแล้ว สิงโตเจ้าป่าก็ได้ขยายความลับของตนบ้างว่า ณ เมืองแห่งนี้มีปราสาทร้างอยู่แห่งหนึ่ง ใต้ปราสาทนั้นมีธารน้ำพุใสสะอาด มีรสชาติอร่อยมาก และไม่มีวันหมดอีกด้วย เมื่อสัตว์สามสหายเล่าความลับของตนจนจบแล้ว ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับไปยังที่อยู่ของมัน ส่วนมิตรเมื่อเห็นว่าสัตว์ทั้งสามแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ก็เดินออกมาจากที่หลับนอนทันที เพื่อพิสูจน์ความลับของสัตว์ทั้งสามว่าเป็นความจริงหรือไม่ เขาจึงปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงสี และแล้วเขาต้องตะลึงไม่เชื่อสายตาของตนเอง เพราะเขาเห็นเหรียญทองส่องแสงเป็นประกาย แวววาวอยู่กลางแสงจันทร์ มีพวกหนูกำลังเต้นระบำกันอยู่บนเหรียญนั้นอย่างสบายใจ มิตรจึงแกล้งโยนก้อนหินเข้าไป ทำให้พวกหนูตกใจวิ่งหนีไปหมด มิตรเห็นเช่นนั้นก็เข้าไปเก็บเหรียญทองมาได้เป็นจำนวนมาก ครั้นรุ่งเช้า มิตรออกเดินทางจากโรงสีร้างไปขึ้นม้าคู่ใจ ควบตรงไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เห็นฝูงแกะฝูงหนึ่งอ้วนท้วมสมบูรณ์ดีทุกตัว จึงตรงเข้าไปหาเจ้าของฝูงแกะ พร้อมพูดคุยขอรากไม้วิเศษตามที่สุนัขป่าเล่า แต่ชายเลี้ยงแกะตอบปฏิเสธ เขาจึงขอแลกเปลี่ยนกับเหรียญทองจำนวนหนึ่งที่ได้มาจากหนู ชายเลี้ยงแกะจึงเต็มใจแบ่งสมุนไพรนั้นให้แก่เขา เมื่อได้สมุนไพรวิเศษแล้ว มิตรก็ขี่ม้าเข้าไปในเมือง เห็นผู้คนมีหน้าตาเศร้าหมองจึงถามหาสาเหตุ ก็ได้ความตามที่สุนัขป่าเล่า เขาจึงขอเข้าไปอาสารักษาเจ้าหญิง แม้นจะถูกอำมาตย์เตือนว่า ถ้ารักษาเจ้าหญิงไม่หาย เขาจะถูกประหารชีวิตก็ตาม พอมิตรเข้าไปในห้องบรรทมของเจ้าหญิง มิตรได้จัดการต้มรากไม้วิเศษ แล้วนำน้ำไปถวายให้เจ้าหญิงเสวย ทันใดนั้นเจ้าหญิงก็หายประชวร และมีผิวพรรณงามเปล่งปลั่งขึ้นมาทันที แล้วชายหนุ่มกับหญิงสาวต่างมีใจปฏิพัทธ์ต่อกัน พระราชาเห็นในความดีของมิตรจึงจัดพิธีแต่งงานให้ วันหนึ่งมิตรต้องการพิสูจน์ความจริงจากการบอกเล่าของสิงโต เขาจึงพาเจ้าหญิงตรงไปยังปราสาทร้าง แล้วให้คนงานช่วยกันขุดลงไปใต้ปราสาท ขุดลงไปชั่วประเดี๋ยวก็มีน้ำพุใสบริสุทธิ์พุ่งขึ้นมา มิตรจึงให้สร้างคฤหาสน์ซึ่งเป็นบ้านสวนสวยงามที่สุดขึ้นณบริเวณนั้น อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่มิตรเดินเล่นอยู่ในสวน เขาเห็นคนขี่ม้ามาแต่ไกล พอใกล้เข้ามา เขาก็จำได้ว่าบุคคลคนนั้นคือศัตรู เพื่อร่วมทางของเขานั่นเอง มิตรต้อนรับขับสู้ศัตรูเพื่อนเก่าโดยอย่างดี โดยลืมคิดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาเชิญเพื่อนมาคุยบนบ้าน พร้อมเลี้ยงดูอย่างดี และได้เล่าถึงความโชคดีของเขาให้ศัตรูฟัง ทำให้ศัตรูอยากโชคดีอย่างมิตรบ้าง เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปยังโรงสีร้างนั้น พอไปถึงศัตรูก็ทำเหมือนกับที่มิตรเล่า คือได้ไปแอบอยู่หลังก้อนหินก้อนใหญ่นั้น สักพัก สัตว์ทั้งสามสหายก็มาถึง ศัตรูหัวใจพองโต คิดว่าเขาคงจะได้ยินความลับซึ่งเป็นข่าวดีในไม่ช้านี้ และแล้วสิงโตเจ้าป่าก็พูดขึ้นว่า ข้าได้กลิ่นมนุษย์ คงจะเป็นเจ้าคนที่แอบได้ยินเรื่องลับของเราเมื่อคราวครั้งที่แล้วกระมัง เสือพูด แน่ๆเลย เพราะมีคนมาขโมยสมบัติของหนูไปจำนวนมาก หมาป่าบอก มันคงมาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในโรงสีนี้เป็นแน่ พวกเราช่วยกันค้นหาตัวกันเถอะ สิงโตชักชวน แล้วสัตว์สามสหายก็แยกย้ายกันค้นหา พอพบศัตรูแอบอยู่หลังก้อนหิน ก็จับตัวไปกินเป็นอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ศัตรูจึงจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารที่สุด ส่วนมิตรก็ได้ครองรักกับเจ้าหญิงอย่างมีความสุข